สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาบวกของนะครับ พอดีว่าผมเพิ่งไปดึงธนูพาวมานะครับ ชิ้นนี้เลยนะครับ ที่เราจะไปทำการบวกวันนี้นะครับ RanMove นะครับ ขึ้นชื่อว่าบวกของยากนะครับ วันนี้เราจะมาท้าทายกันนะครับ <laughs> อันนี้แรกผมมีเท่านี้เลยนะเดี๋ยวผมใส่สร้อยมังกรก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไม่รอช้าเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับผม ตอนนี้ของเรานะครับบวก4นะครับ โอเค อันนี้คือของที่เราจะมา เตรียมกันนะครับ เอาออกมาเผื่อไว้ก่อนนะครับ เผื่อติดบวก9นะเดี๋ยวผมกดบวก10ไปเลยนะครับ มีแค่2เม็ด โอเคครับ เริ่มเลยครับ เอามุมไหนดีอะ หัวเหลืองเลยนะ บวกแบบหัวเหลืองเลยนะ เมื่อกี้นี้ไปบอสมานะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ลองดู ไม่ work ไงเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาทำใหม่ โอเค ไปเลยครับ เดี๋ยวเราดูระบบด้วยนะครับ <laughs> เม็ดแรกก็ล้มเหลวแล้วนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ห้าไม่มาทุกคน ห้าไม่มาครับทุกคน โอเค ห้ามาแล้วนะครับ ไปต่อครับ อย่าใจร้ายนักเลยครับ 6มาครับ <laughs> 7ไม่มาครับ แหก อย่าแป๊บนึงนะ7ไม่มาครับทุกคน เหี้ยโคตรยากครับผมบอกก่อนเลย เนี่ยเหตุผลว่าทำไมของมันถึงแพงนะ เนี่ยทุกคนลองดูเลยอ่ะผมบอกให้ดูเลย เฮ้ยใครมีเทคนิคดีๆก็แนะนำในคอมเมนต์ได้นะครับผมจะได้เอามาลองนะ ดูดิ7ไม่มาทุกคนลองดูดิ หัวเหลืองมันเกี่ยวปะวะไม่น่าเกี่ยวเนาะ เชี่ย7ไม่มาจริง เริ่มอุ่นแล้วเริ่มอุ่น <laughs> เริ่มอุ่น <laughs> ยากจริง เชี่ยยากจริง4เม็ดรวดดูดิทุกคนลองดูที่เมาส์ผมเนี่ย 7มาครับ7มาแล้ว <laughs> 7มาแค่ทางผ่านนะเขาบอกไว้นะครับ7มาแค่ทางผ่านนะครับ ต่อครับ การทำของต้องใจเย็นนะไปรัวมันก็ไม่ได้ลุ้นนะครับ8ไม่มาครับทุกคน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราต้องใจเย็น ดูกันเพลินๆไปก่อนนะลุ้นไปด้วยกันนะครับ8มาครับทุกคน โอเคแล้วครับ <laughs> สดๆเลยนะโอเคยัดก้าวไปเลยไม่ต้องรอครับแหกครับ ทำไมมันถึงแพงคุณเห็นไหม โอเคไปต่อกันเลยแล้วกัน เห็นไหมเริ่มอุ่นแล้วหัวเริ่มอุ่นแล้ว นะครับสายตีบวกรู้ดี นะครับ เรายัดเลยนะเราไม่ ลีลาละ โอ้โหคุณดูดิ คุณดูดิ <laughs> เดี๋ยวผมขอใช้สมาธิแป๊บนึง หัวเริ่มอุ่นหัวเริ่มอุ่นจริง ขึ้น8แล้วว่าคุณ9ไม่มาไม่งั้นผมได้ใช้ทับทิมแล้วเนี่ย คือธนูเล่มนะถ้าเกิดขึ้น9ได้ผมโอเคแล้วผมขอแค่ให้ได้กดทับทิมพอ โอเค7มาครับยัด8ตาม8แหกครับโอเคเรายังอยู่ที่7อยู่นะโอเคครับเดี๋ยวผมเปิดกล่องก่อน ได้มา5เม็ด ได้มา5เม็ดโอ้โห แป๊บนึงนะครับ พลอยแดงผมยังเหลือไหมเนี่ย เหลือกล่องสุดท้ายแล้วคุณได้แค่ไหนแค่นั้นเลยนะคลิปนี้ ได้5เม็ด5เม็ดโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอเคเอาแค่นี้ก่อนนะครับมาเริ่มกันต่อครับ8ไม่มานะครับ ดูกันเพลินๆเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันแป๊บนึงเดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันนะครับ ได้เท่าไหร่เอาแค่นั้นนะครับ โอเค8มาครับ โอเคคุณทุกคน8มาแล้วนะ8มาแล้ว <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เอาไงดี นะครับ มา 9ไม่ติดครับ ตึงนะตึงนะตึงนะ โอ้โหคุณดูดิ สร้อยมังกรหายด้วยคุณ นะครับโอเคงั้นไปต่อ แป๊บหนึ่งนะทุกคนผมขอเพลงแบบ แน่นๆหน่อยไม่ไหวแล้วหัวร้อนหัวร้อนหัวร้อน นะครับแป๊บหนึ่งนะ ผมขอแบบ ตึบๆเดือดๆเลย โอเคมาต่อกัน
Wait just a little bit longer before you stab me in the back and walk away. 'Cause I've grown a little bit stronger, and now you're choking on those deadly words you ate. And I can't wait to watch you fall.
โอ้ย นี่ขนาดบวก6แล้วเนี่ย ยากยากยาก ใครที่คิดจะทำของนะครับก็ ไม่อยากซื้อสำเร็จก็ดูคลิปนี้ไว้นะครับ <laughs> ว่าเจ็บแค่ไหนนะครับ คุณคิดดูเอาเฮ้ยผมไม่ได้นับเลยนะหมดกี่ก้อนแล้วว่าคุณลองเอา ไปคำนวณดูดิเอาแบบแค่พลอยแดงอะนะ เดี๋ยวนี้เขาขายกันเท่าไหร่อะ30 ทับเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะ แต่เรามาผ่านนะครับ6ไม่มา เฮ้ยเกินไป เกินไปเกินไปนะครับ6ไม่มานะ โอเค ยังไงดี7แหกครับ กล่องเราจะหมดแล้วว่าเราจะได้เท่าไหร่เดียววันเนี้ย พลอยแดงเราเหลือเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหคุณ ทุกคนดูพลอยแดงจะหมดแล้วนะครับ ไม่เป็นไรเราต้องผ่านให้มันหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมา ว่ากันใหม่ แต่ยังไงไม่ต้องเอาให้ได้บวก9ก่อนแหละ จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ6มาครับ7ไม่มาครับ 7มาครับทุกคน8มาครับ แหกครับ <laughs> เมื่อกี้นี้ตั้งใจแบบไหลแบบปั๊บปั๊บปั๊บแบบเอาหล่อเลยนะ โอ้โหพลอยแดงไม่น่าพอคุณ เดี๋ยวแป๊บนึงผมเช็คกล่องก่อน ขัดเงาขัดเงาพลอยแดงเจอพลอยแดงครับ ขัดเงา โอเค เดี๋ยว ได้5ก้อนแป๊บนึงนะผมขอรวมพลอยแดงก่อนนะครับ โอ้ย15ก้อน คลิปนี้อีกยาวเลยผมคิดว่าจะได้จบคลิปเร็วแล้วเนี่ยโอเค เดี๋ยวเราดูไปด้วยกันนะ ลุ้นไปด้วยกันอ่ะโอเค ครับ ต่อครับ reset ใหม่เลยนะครับโอเค ไปเริ่มกัน เฮ้ยใครมีเทคนิคอะไรบอกผมได้นะเนี่ยผม ยินดีรับฟังครับ อันนี้ผมกดรัวเลยนะ
Thought I wouldn't last a minute. Now you wanna make the minutes last. If that's not a miss, what do we call that? Maybe I messed up a little, or maybe I'm a little messed up. We've been walking on ice, but is it strong enough?
ตอนติดเดี๋ยวน้องมันไหลเลยนะเมื่อกี้นะเห็นไหม7 8เลยนะแต่พอจะไหล9โห เนี่ยดูดิเห็นปะขึ้น7แหก โอเคสร้างมังกรเราเหลืออยู่ ไม่เป็นไรบวก7มันแค่ทางผ่านครับอย่าไปซีเรียส โอ้โหขึ้นบวก6ก็แตก
Say that I was way too different. Now you know me in a different way. So let me cross it off, I haven't lost enough.
คือที่ผมไหลอะคือผมแค่แบบอยากจะลองดูนะว่ามัน
And I won't be standing still.
โอเค ได้15ครับโอ้ยโชคดีมากเลย โอ้โห เรายังได้แค่บวก8เองอ่ะคน ทุกคนเห็นไหมบวก9ที่เขาขายกันแพงๆคุณเห็นไหม อันนี้คือผมมาทำให้ดูแบบ สดๆบวกสดๆเลยนะให้ดูเลยว่าทำไมบวก9มันถึงแพงนะครับ ราคาขึ้นด้วยนะตอนนี้นะครับ7มา โอ้โห8ไม่ไหลว่าเมื่อกี้นี้ผมเบิ้ลคลิกไปเลยนะเมื่อกี้เนี้ย8ไม่ไหลอะ โอเคยังอยู่ที่7อยู่เหมือนเดิมครับ8ไม่มา ยากยากยาก8ไม่มาคุณ ยากยากยากจริงจริงๆบวกเองตื่นเต้นเองน่ะมือเหงื่อออกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย โอ้โหเห็นไหม ต่อครับแร่ไม่หมดแล้วก็ไม่พอนะครับ เฮ้ยแร่เราหมดแล้วแร่เราจะหมดแล้วนะ น่าจะได้สักเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดกล่องพันก่อน ว่ามันจะมีแดงมาอีกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขัดเงาไปเก็บไว้ก่อนนะครับ โอ้โหได้กล่องพลอยแดงมากล่องเดียวนะ5ก้อนครับ5ก้อนครับ5ก้อนครับทุกคน5ก้อน15โอเคยังดีหน่อยอ่ะเรามีพลอยแดงแล้วชุดสุดท้ายนะ โอเคเรามาลองกันมาสุดท้ายแล้วครับ เพราะว่า ขัดสนิมแล้วก็จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเราได้ไปทำแร่กันเอ้ยเราได้ไปหาแร่กันต่อแน่ครับ อ่ะโอเคมาครับ ต่อกันเลย เฮ้ยเราหมดไปกี่ก้อนเราว่าหมดเยอะมากเลยนะเนาะ เราหมดไปเยอะมากเลยนะผมว่า ดูดิขึ้นบวก5แม่งประเดิมมาแตกเลยอะ สร้อยมังกรเรายังไม่หายนะครับ โอเค ธนูที่ผมใส่นะครับเป็นบวก9นะครับเหมือนกันนะครับแต่คือที่ผมบวก2อันเนี่ยเพราะว่าผมต้องการเอาอันนี้ขึ้นบวก10นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเอาอันนี้มาบวกเลยอะเวลามันบวกไม่ติดผมไม่มีธนูใส่เล่นนะครับ โอเคต่อนะครับ7มาครับโอ้โห8ไม่มาโอ้ยผมกะไหล7มา7มา7มาโอเค อย่าใจร้ายนักเลย โอ้โห โอเค กินไส้มังกรเราไปด้วยครับ โอเคแรกจะหมดแล้วนะเราไปต่อกันให้หมดเลยครับ นี่ผมกดยัดแบบว่าไม่ขยับเลยนะทุกคน เอาละพลอยแดงหลักกองสุดท้ายละ มาครับ ใครคิดจะทำเองก็ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ <laughs> เอาไว้ตัดสินใจแล้วกันเนาะดูคลิปผมไว้เป็นการตัดสินใจแล้วกันนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครมีเทคนิคก็แนะนำมาได้นะครับ มาครับฮะ โอ้โหคุณ เอาล่ะ เรามาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับแรกกองสุดท้ายนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทุกคนเดี๋ยวผมลองโยนนี้ก่อนนะครับทุกคน โอเคครับ8มาครับ ชี้8ไม่มา โคตรยาก เดี๋ยวสักครู่นะทุกคนคือตอนนี้มือเหือผมมาชุ่มไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แห่ครับจบครับคลิปนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอ้ยเหลือ11เมตรกดให้หมดเลยแล้วกันนะ สักครู่นะครับ อุ้ยทุกคนไหลว่ะ เฮ้ยไหลว่ะทุกคน เอ้ยไม่ไหลแล้ว เหลือ3 เม็ดครับ <laughs> ดูมือดิเหงื่อออกอ่ะ นี่ผมเปิดแอร์ไว้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เอาไงดี ไปต่อนะ ไหนๆก็ไหนๆละไปต่อครับ สวัสดีครับ